เอาละฮะก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม
เชี่ยอะไรคือน้ำคาคอ
Mtr Tkoong กันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Among Us อีกแล้วนะฮะ
ทำไมเป็นน้ำวะ
ปกติก็ไม่ใช่
เสียงอาจจะรบกวนเยอะนิดหน่อยขออภัยด้วยนะฮะ
ตีเล็กไม่ทัน ว่าแย่จัง
โอเคตอนแรกก็ไม่ได้เป็นเลยฮัลโหล
คุณมาไม่ทันครับ
โอเคโอเคครับ
ครับหนึ่งครับ
รอตาหน้านะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปปั่นไฟกันก่อน <laughs> พูดเธอนึกว่า Dead by Daylight เสียงใครหลุดออกมาตะกี้เนี่ย เดี๋ยวนะ
ผมสงสัยสีเหลืองครับ
ผมอยู่กับสีเขียวอ่อนตลอดนะครับ
ผมเห็นสีเหลืองวิ่งลงไปตอนไฟดับ
ล่าสุดผมอยู่กับสีแดงฮะ
ล่าสุดผมอยู่กับสีเขียวอ่อนครับ
มันตายสองศพครับ
ลงไปแก้
ได้ครับผมเป็นพยานได้ครับ
มันตายใกล้ๆกันเลยครับ
ผมรู้แค่ว่าผมได้ยินเสียงหลุดแค่นั้นแหละฮะ
เจอศพตรงไหน
สีดำกับสีขาวหลุดอยู่ห้องหน้าห้องคนขับครับ
ตอนแรกเราจะไปทำห้อง O2 แล้วพอไฟดับปุ๊บเราก็เลยเดินลงไปข้างล่างเลย
เฮ้ยเดินไปคุณต้องเจอศพเด็ก
ไม่เห็น
ไม่อยู่ข้างล่าง
หน้าห้องไหนนะฮะ
อยู่หน้าห้องไหนอ่ะ
ตอนนี้สีไหนกับสีไหนไปอยู่เป็นคู่บ้างครับสีไหนกับสีไหนอยู่เป็นคู่บ้างครับ
เราเดินไปเจอสีเขียวสองเขียวอยู่ปะ
ใช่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 เราอยู่สองเขียวเราอยู่สองเขียวเรากำลังเดิน
แยก
เรากลัวผีอ่ะเราเลย
น้ำเงินคุณโหวตใครครับน้ำเงินคุณโหวตใครครับ
โหวตสีเหลืองครับ
เนี่ยเธอไม่มีเหตุผลอีกแล้ว
อย่าใช้สารเตี้ยนะฮะ
เหตุผลมาแค่นี้นะคือมันมืดแล้วมันก็ชุลมุนปะ
แม่ผมเห็นคุณวิ่งผ่านลงไปปุ๊บแล้วผมก็วิ่งตามหลังคุณมาผมก็เห็นศพเลย
คือคุณมีพยานไหมฮะว่าคุณเห็น
ไม่ครับผมอยู่คนเดียวอ่ะ
คุณเห็น
เหลืองเขาวิ่งผ่านผมไป
เห็น
โหวตเองแล้ว
เดี๋ยวนะฮะ
เราก็ได้ปะ
คุณเห็นสีขาวคนเดียวหรือว่าคุณเห็นสีดำด้วยฮะ
ไม่ผมเห็นแค่สีเหลืองคนเดียว
ไม่หมายถึงศพอะฮะเห็นสีขาวคนเดียวหรือเปล่าฮะ
เห็นสีขาวอยู่ใกล้กับสีดำเลยครับผม
ก็
ถ้าเป็นตามที่คุณบอกจริงงั้นก็แค่สีเหลืองกับสีม่วงเท่านั้นแหละที่เป็นในเกมนี้ ถ้าเป็นตามการสันนิษฐาน
เพราะถ้าเรากันอยู่เราอยู่ดำขาวเขียว
เพราะว่ามันเกิดการ double kill ไงครับ
แล้วผมกับสีแดงอยู่ด้วยกันแล้วสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มเขาบอกว่าเขาอยู่ด้วยกัน
ใช่
ก็จะเหลือพวกคุณ3คน
เขียวเข้มกับเขียวอ่อน
ใช่
ผมเดินตั้งแต่เดินกับเขาตั้งแต่ต้นเกม
เราเดี๋ยวนะเราคงไม่ double kill แล้วก็มาโบยกันเอง
แต่ก็เป็นไปได้ที่ว่าเดี๋ยวนะฮะก็เป็นไปได้ที่ว่าสีน้ำเงินกับสีม่วงหรือเปล่า
ผมอะสีม่วงอะอยู่ห้องยิงอุกกาบาตคุณมาโบยผมมั่วแล้ว
มีใครอยู่กับคุณไหมครับ
ไม่มีผมอยู่คนเดียวผมโซโล่คนเดียว
มีใครเห็นเขาบ้างไหม
ผมไม่เห็นครับ
คุณทำอุกกาบาต เดี๋ยวนะฮะสีน้ำเงินก็อยู่คนเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วสีเหลือง
ผมวิ่งตามหลังสีเหลืองมาแล้วผมเห็นศพ
มีใครเห็นสีเหลืองไหมฮะนอกจากสีน้ำเงิน
ผมรู้สึกว่าเขาเดินมาผม
เพราะเราเดินตามเขามา
ใช่ผมรู้สึกว่าเขาเดินตามหลังผมพวกผมมาอยู่สองคน
งั้นยังไงดีครับรอ
สีเขียวอ่อนด้วยกันใช่ไหม
รอหลักฐานมากกว่านี้หรือว่ายังไงดี
ใช่ฮะใช่
เราอยู่สีเขียวอ่อน
เชื่อผมฮะเดี๋ยวท้ายเกมยังไง impostor ก็แพ้อยู่ดีฮะถ้าเรา โหวตได้คนหนึ่งนะ
ทำ quest ให้เสร็จ
โอเคงั้นแยกย้ายกันไปทำ quest นะครับ
เดี๋ยวนะฮะงั้นเอาอย่างนี้ฮะเดี๋ยวให้สีเขียวอ่อนไปกับสีเหลืองไหมฮะ แล้วให้แบบสลับคู่กันเลยอะฮะ
ได้
แล้วถ้าเขาฆ่าผมล่ะครับ
เราก็จะรู้ไงเราก็จะรู้ตัวฆาตกรไงล่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ใครอยากไป ใครอยากไปไหนก็ไปเลยฮะส่วนผมไปคนเดียวแน่นอน
โดนไล่ครับโดนไล่
คุณมากับผมก็ได้ผมสีน้ำเงินอ่ะ
ผม skip นะ
โอเคฮะ
ผม skip
ผมไปกับคุณได้ปะคุณเสียเงินผมไปกับคุณได้ปะ
ได้
ผมไว้ใจคุณได้ไหม
ได้ 100%
เอาอย่างนี้โอเคเดี๋ยวปิดไมค์ก่อน
ผมเอาไข่ดาวเป็นประกัน
เราใส่เราเลยนะ
ผมมาเอาไข่ดาวเป็นประกัน
ไหนข้าวมันไก่เมื่อวานเราอะ
กรุณาปิดไมค์ด้วยนะฮะ โอเคฮะทุกคน ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะสงสัยสีเหลืองนะ เพราะว่าเขาคงไม่โป้ยง่ายๆขนาดนั้น ถ้าสมมติว่าเขาโป้ยแล้วมีไอ้นี่มันก็ รู้สึกระแวงสีเขียวมาก ว้าว ฮะ เดี๋ยว อ้าวบอกแล้วว่าระแวง เพิ่งบอกไปตะกี้เองว่าระแวงสีเขียว ก็นะทุกคนนะ เราไล่ทำ quest ให้เสร็จ เราไม่ได้เล่นอีกแล้วทุกคน
เกิดอะไรขึ้นครับ
จะสับตรงไหนครับ
คุณสีเหลืองครับ
อะไรเราเดินมาจากห้อง security เจอสีแดงอยู่แล้วก็มาเดินเจอสีเขียวอยู่ตรงคาเฟ่
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ถามอะไรนะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ถามอะไรนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าลกอย่าลกอย่าลก
อย่าเถียงกัน
อย่าลกอย่าลก
เนี่ยหาทุกคนแล้วเขาเถียงกันเองแบบเนี้ย
อย่าลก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 
สีเหลืองทำไมอ่ะ
ผมอยากรู้ว่าคุณมาจากทางไหนครับแค่นี้
มาจากข้างล่าง เพราะว่าเดินผ่านห้องไฟขึ้นมาห้อง Security เพราะว่า
โอเค
เห็นไฟเห็นกล้องมันแดงก็เลยไปดูว่าใครดู
มีใครอยู่แถวนั้นไหมมีใครอยู่แถวนั้นไหมสีเหลือง
เดี๋ยวนะ
ทำไม
ผมน้ำเงินครับ
รีบๆครับ
ผม
ผมน้ำเงินนะครับ ผมอยู่ตรงน้ำมันทำไมคุณไม่เห็นผมล่ะสีเหลือง
น้ำเงินตรงน้ำมัน
อ่ะ
อ่ะเออ
อ้าว
แต่เราเดินไป
อ่า
สีแดงสีแดงเจอเรา
ใช่ผมเจอคุณ
แต่ผมอยู่ในห้อง med bay อะผมเดินออกมาเจอเขาอยู่ผมจำได้จำได้
แล้วผมแล้วผมก็เจอศพด้วย
เธออยู่ตรงไหน
ผมเดินออกมาจากห้อง med
คุณคุณไม่รู้จริงดิคุณสีเหลืองคุณ
bay
อย่าทะเลาะกัน
ไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้
จริงนะ
เออรอบนี้ไม่ฆ่า
แน่นะ
เขียวอ่อนกับเขียว
เฮ้ยรอบนี้ไม่ได้ฆ่ารอบนี้ไม่ได้ฆ่าแปลว่าเพื่อนคุณฆ่า
เข้ม
แปลก
ดูลกๆนะครับ
ศพอยู่ห้องไฟครับทุกคนศพอยู่ห้องไฟครับ
ๆอ๋อ
ทุกคน
ไม่ได้
มัน
ห้องไฟนะเราเดินผ่านเฉยๆนะ
เดินผ่านคุณก็ควรจะเห็นครับเพราะขณะผมเดินผ่านมันยังเกิดขึ้น report เลย
คุณน่าสงสัยนะครับ
เราเดินมาตั้งนานแล้วอ่ะ เราเจอสีแดงตั้งนานแล้วใช่ไหมสีแดง
ไม่นานเลยพอดีผมเจอคุณแล้วผมวิ่งลงไปผมก็เจอศพเลย
คุณน่าสงสัยนะครับ
เอ๊ะแต่ผมตอนผมเดินออกมาจากห้อง med bay ก็เจอสีเหลืองเหมือนกันนะ
เขาทะเลาะกันนะทุกคน
เออ
ห้องที่เป็นห้องไอเนี่ยห้องพยาบาลห้องพยาบาล
เออสีอะไรนะสีอะไร
อันนั้นมันต้นเกมมั้งอันนั้น
เข้มเอง
ต้นเกม
ไม่ก่อนตอนนี้เลยตอนโหวตพอดีเลย
อ้าวเฮ้ยเข้าไปตอนไหนเฮ้ย
เราอยู่ห้อง med bay เราจะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตอนผมวิ่งลงมาเขาอยู่ห้อง security เขาเร็วจังวะ
คุณมุด
เธอวิ่งลงอ้าวมันอยู่ใกล้กัน
ผมเดินจากห้อง
มันอยู่ใกล้กันถ้าเดินเข้าไปมุดท่อไปห้องพยาบาลเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยว
เพราะว่ามันใช้เวลา
สีน้ำเงิน
ผ่านไปได้
คุณเห็นเขาอยู่ข้างในหรือว่าอยู่ข้างหน้า ข้างในหรือข้างหน้า
ข้างในข้างหน้าหมายความไงเขาบอกว่าเขาวิ่งผ่านผม
ข้างในห้อง ข้างในไอ้ใครเนี่ยใครบอกเห็นเขาอยู่ห้อง
security นะ
ใครอยู่ในห้องใครบอกเห็นเห็นสีเหลืองอยู่ในห้อง med bay
ผมไม่ได้เห็นครับ ผมเดินสวนกับเขาตรงระหว่างทางเดินไปทางห้องโถงใหญ่ครับ
ผมสงสัยสีเหลืองครับ
เรากำลังไปคาเฟ่มันมี quest
และผมก็สงสัยสีเหลืองด้วยเช่นกัน
อ่ะทุกคนก็ฟังคำอธิบายไปเนาะ
โลกแปลกๆนะ
ใช่
ผมว่าเราควรกำจัดเขาออกครับ
ผมค่อยผมแค่
เฮ้ยเชื่อเราดิรอบนี้เราไม่ได้ฆ่า
ผมแค่เอ่ยชื่อสีเหลืองแค่นั้นเขาก็ลกชิบหายเลย
คุณมีพิรุธเกินไปครับคุณสีเหลือง
แล้วก็เขียวเข้มครับ คุณบอกว่าคุณเติมน้ำมันอยู่ใช่ไหม
ผมไม่เติมน้ำมัน
เขาอยู่กับผมครับเขาอยู่กับผมครับผม
สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินเติมน้ำมัน
อ๋อ
แล้วสีเหลืองบอกว่าเขาวิ่งผ่านมา
อืม
เขาวิ่งผ่านมาแล้วเขาบอกว่า ไม่มีคนอยู่เลย
เนี่ย ทุกคนมันกลายเป็นทะเลาะกันเองไปหมดเลยอ่ะ
ครับผมรับประกันได้เขาอยู่กับผม
พวกเธอโหวตเราใช่ไหม
โหวตตัวเองเลยครับฆาตกรฆาตกร
ลาก่อนครับคุณสีเหลือง
บ๊ายบาย
ผมโหวตสีแดงครับ
ไปก็ได้
ผมโหวตสีแดงครับ
สีน้ำเงินเราฝากด้วยนะ เธอเนียนมากเลยว่ะ เธอโหวตเพื่อนกันออกเนี่ย
เอา
ดูพูดงี้ดิ
อะไรกันครับเนี่ย
เอา
ดูพูดดิ ดูพูดดิ
เราฝากด้วยนะ ที่เหลือเรารู้เธอทำได้ เธอสองคนทำได้
อะไรเนี่ย คุณมาโบยอะไรอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยใช่หรือเปล่านะ
ก็มันเนียนแต่ว่าทุกคน เขียวเข้มมันไม่น่าเนียนนะตามจริงอะถ้าเป็นหลักการของผมผมจะคิดว่าเขียวเข้มแน่นอนเพราะสีเขียวเข้มเหมือนพยายามจะช่วยสีเหลือง แต่ทุกคนกลับไม่รู้ อาจถ้าเป็นสถานการณ์จริงผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เป็นผมผมคิดว่าผมน่าจะคิดได้อะ แต่ทำไมพวกเขาคิดไม่ได้กันนะครับหยอกหยอก ค่อนข้างที่จะเซ็ง ก็ว่าอยู่ว่าระแวงสีเขียวเข้ม แล้วมันก็เป็นจริงๆด้วย โอเคเดี๋ยวเราไล่ทำ quest ต่อไปฮะ เราจะพยายามไม่เสียงดังนะทุกคนเพราะล่าสุดได้ยินเสียง คนด่ากลับมา <laughs> ข้างบ้านด่ายับอะ เสียงดังเกินไป โอเค กดทำไมอะ
อะไรกันครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมถามหน่อยสีแดงคุณวิ่งเข้ามาในห้องกล้องได้ไงทั้งที่ผมดูกล้องอยู่
ผมก็วิ่งเข้ามาในห้องกล้องนะ ผมมารอดักคุณ
นะครับนี่
ผมรอดักคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณจะฆ่าผมหรือเปล่าเห็นวิ่งไล่ผมจัง
ตีใหญ่ไม่น่าจะได้เป็น
ว่าไง
เกมพลิก
ผมกำลัง quest อยู่เลยเมื่อกี้
ทะเลาะกันเองไง
สงสัยนะครับ
มันทะเลาะกันเอง
ใช่ครับผมคือ ผมดูกล้องอยู่แล้วเขาอยู่ดีๆมาโผล่ข้างหลังผม ทั้งที่สี่แยกนั้นไม่มีใครวิ่งผ่านเลย
เขาจะคิวคุณหรือเปล่า
ผมเข้า ถ้าผมคิวคุณนานแล้วเอาจริงๆนะ
เขาซื้อใจหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อใจอะไรทั้งนั้นแหละผมกลัวเขาชิบหายเลยคุณสีฟ้า ผมวิ่งหนีเขาตั้งแต่ห้องเมดเบย์แล้วก็ไฟดับใช่ไหมแล้วผมไปหลบไปแอบมุมตรงท่อผมแอบมุมตรงนั้นแล้วเขาก็วิ่งเข้ามาไปเจอเขาตรงนั้นแหละผมก็ น่าจะเขาไม่เห็นมั้งไฟมันดับ เพราะวงมันไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้น
กว้างเฮ้ก็แปลกนะ
คุณมีพิสุทธิ์นะครับเนี่ย
พิสุทธิ์คืออะไร
มีเงี้ยนงำนะ
ครับผม
มีเงี้ยนงำนะ
ทุกคน
น่าสงสัย
เขาทะเลาะกันเอง
แล้วไงต่อครับ
ถ้าให้ผมคิดนะก็คือสีเขียวเข้มกับเขียวอ่อน
แต่ผมมั่นใจได้ว่าสีเขียวเข้มไม่ได้เป็นแน่นอนครับ
แต่ผมมั่นใจว่าสีเขียวเข้มเป็น
ตีใหญ่ใช่ไหมงั้นเขียวอ่อนแล้วกันไป
งั้นเขียวอ่อนเลยครับ
เขียวอ่อนเขาอยู่กับ
งั้นเขียวอ่อนแล้วกันงั้นเขียวอ่อนแล้วกัน
ผมคนไม่ใช่ผม
ผมว่าเขียวอ่อนไม่ใช่
เขาอยู่กับผมตลอดเวลาเลยนะ
ตั้งหลายรอบ
ทำ quest อยู่ครับ
ก็จะทะเลาะกันเองไหมทุกคนอะเราไปรอฟังคำวิจารณ์
สีแดงครับ
บริสุทธิ์
ไม่มีใครโบยนะไม่มีใครโบยนะผมไม่ได้โบยเหมือนกัน
เมื่อกี้ใคร
เฮ้ย
เมื่อกี้ใครพูดเขียวอ่อนผมใครพูดเขียวอ่อนผมสุดที่รักของผมเนี่ย
ใครพูดไม่ได้พูดนะ
ด้วยครับ
ใคร
โดนรังแก
คุณน่ะพูดสีแดง
ผมพูดตอนไหน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังเขาพูดกันเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักก่อน
เนี่ย คุณตีใหญ่ใช่ไหมคุณพูบให้สีเขียวเข้มใช่ไหมแล้วก็ผมก็ว่างั้นก็เขียวอ่อนไม่ใช่เหรอที่อยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่
เฮ้ย
ผมตั้งแต่ต้นเกมแล้วห้องแอดมิน
ผมเดินไปท่อไฟคนเดียว ผมเพิ่งเดินแยกสีเขียวอ่อนมา แต่เขียวอ่อนก็อยู่กับตั้งหลายคนนะ
ใช่ครับ
แต่ผมมองว่าคุณเพราะผมเข้าไปในห้องไฟอ่ะผมก็เห็นคุณอยู่แล้วเนี่ยสีแดง
เอาตอนนี้
นี่สงสัยผมใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่คุณบอกเพื่อนเขาบอกว่าคุณอยู่ในห้องไฟ
เพราะคุณสงสัยผมใช่ไหม
ใช่
เซิร์ฟ
ใช่
map นี้มันสามารถเห็นภารกิจได้มาดูผมสแกนตัวผมมาเลย
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
สแกนตัว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
คือ
โอเคงั้นยังไงครับตกลงจะไปยังไงดีครับ
ผมโคตรสัตว์เลยตอนนี้
สีแดงไม่ใช่ก็ค่อยบอก
ตามผมมาสแกนตัวได้ตามผมมาสแกนตัวได้
โอเคครับ
ตามผมมาสแกนตัวได้ทุกคนเลยตามผมมาสแกนตัวได้
ถ้าสีแดงไม่ใช่ผมมีคนในใจแล้วคนหนึ่ง
เอ้ยก็ปวกตามกูมาสแกนตัวได้ไงเอ้าเดี๋ยวเฮ้ยเหี้ยกูสแกนตัวได้จริงไอ้
ไอ้อะไรครับคุณจะพูดคำหยาบเหรอคุณ
ไม่
ไปคุณไปเลยนะคุณบินเลยนะ
ตามผมมาเลยตามผมมาสแกนตัวเลยตามผมมาเลยตามผมมาเลย
เล่นอยู่ไหมครับ
ผีก็จะตามทุกคน
เล่นอยู่ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะใกล้จบแล้ว
ครับครับ
สีน้ำเงินสู้ๆนะ
ดูพูดดิ
ใจพวกคุณหรือยัง
ก็แสดงว่าสีเขียวเข้มกับสีเหลืองเหรอทุกคนว่าสีเขียว
ปิดไมค์ด้วยครับ
GG ครับ GG ครับ GG
โอ้คุณอะไรเนี่ยพวกคุณวิ่งไปแล้วคุณไม่วิ่งไป
ร้ายกาจมาก
ทะเลาะกันเองอ่ะทุกคุณอ่ะ
บอกว่าอย่ามาอยู่ใกล้เรา
ไม่คือผมอ่ะวิ่งมากดตรงนี้แล้วคือแบบไม่มีคนวิ่งไปข้างบนอีกเลยเหรอ
มาสงสัยผมเฉยฮัลโหลมาสงสัยผมเฉย
เราบอกเลยว่าสีขาวไอ้ศพล่าสุดอะเราไม่ได้เป็นคนทำจริงๆสงสัยเราทำไมยังไม่ได้ฆ่าใครเราฆ่าอันปันคนเดียวเนี่ย
จะบอกว่าผมฆ่าส่วนใหญ่ผมฆ่ากระหมดเลยนะ สงสัยว่าทำไมสีเหลืองโดนนะ
สงสัยว่าทำไมตีใหญ่ถึงพูให้กับคุณให้เขาเราฮัลโหล
ผมพูดไม่เขียว
อะไร
เข้มเลยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขียวเข้มเป็น
โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ